สวัสดีครับอันนี้อยู่กับรายการเพลงนี้ฝากถึงใครครับไม่ทราบว่าชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่อมิลเลอร์ครับ
มิลเลอร์นะครับอันนี้เป็นอาชีพอะไรเอ่ยในประเทศนี้
เป็นช่างครับ
อ่ามิลเลอร์มีเพลงอะไรสักเพลงหนึ่งอยากฝากให้ใครสักคนหนึ่งในในประเทศนี้ไหมครับ
เพลงเอสเปรสโซ่ครับ
อ่าอยากฝากให้ใครครับ
ฝากให้หมอครับ
หมอโอเค
ใช่ครับ
ต้องระบุชื่อไหม
ไม่ครับไม่
โอเค อ่าทำไมถึงอยากฝากเพลงนี้ให้เขาครับ
อ๋อหมอหมอน่าจะทำงานหนักครับ แค่เตือนเตือนครับว่าแบบเอออย่าลืมแบบว่ากินกาแฟด้วยนะครับเผื่อร่วง เวลาตอนเข้าเวรครับ
Now he's thinking about me every night. Oh, is it that sweet? I guess so.
อ่าไม่ทราบว่าชื่ออะไรครับอันนี้
ชื่อโพนี่ครับโพนี่บัน
อ่าโพนี่บันใช่ไหมครับอันนี้เป็นช่างเนาะใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่ามีเพลงอะไรอยากฝากให้ใครสักคนหนึ่งไหมครับ
มีครับมีอ่ารักตัวเองไม่เจ็บเลยสักวัน ฝากให้ตัวเอง
อ่าเพราะอะไรครับ
อืมรักตัวเองนะครับไม่เจ็บเลย รักคนอื่นมันเจ็บอะครับพี่
<laughs>
รักตัวเองไม่เจ็บเลยสักวัน คงหมดเวลาแล้วที่จะ
ไม่ทราบว่าชื่ออะไรครับเนี่ย
อ่าชื่อพิกเซลครับ
อ่าพิกเซลเป็นอาชีพอะไรในประเทศนี้ไหมครับ
เป็นช่างครับผม
เป็นช่างนะครับเออคุณพิกเซลมีเพลงอะไรอยากฝากให้ใครสักคนหนึ่งในประเทศนี้ไหมครับ
ครับ อ่าช่วงนี้อินกับเพลงพิ เพลงอ่าช่วงนี้อินกับเพลงวิเศษครับของแม็กมิลเลอร์
อ่าอยากฝากให้ใครครับเพลงนี้
อ่าให้คนคนหนึ่งแล้วกันครับ
อืม
ใช่เพราะว่าเขาก็ยังเป็น สิ่งที่พิเศษอยู่ตลอดครับ
เป็นอะไรที่มันวิเศษจริงๆที่เรื่องราวของคนคนหนึ่งแต่งได้เป็นสิบเพลง
ชื่อดิดมือครับ
อ่าดิสมีอันนี้เป็นอาชีพอะไรเอ่ย
หนูเป็นทุกอาชีพยกเว้นอาชีพตัวเองอาชีพช่าง
อ่าสรุปก็คือหนูเป็นช่างใช่ไหมแต่แต่งชุดตำรวจถูกไหม
ชื่อครับ
โอเค อ่ามีเพลงอะไรสักเพลงหนึ่งอยากฝากให้ใครสักคนหนึ่งในประเทศนี้ไหมครับ
มีครับ
อ่าชื่อเพลงครับ
ชื่อเพลงชื่อเพลงว่าคุยไลฝากให้พี่ปันปันครับ ทำกันขนาดนี้ไม่ใช่แฟนจะให้เรียกว่าอะไรครับ
ถ้าไม่ใช่แฟนให้แทนตัวเองว่าไง ถ้าไม่ใช่แฟนให้แทนตัวเองแบบไหน